เห็นอะลื่นเลยนั่นแหละ ทมหินน้ำทราย ตอนนี้เวลาสี่โมงสิบแปดนาทีนะครับ ผมว่าออกไปข้างนอกอ่ะอาจจะฝนตกแหละ ก็ลานกางเต็นท์นะครับผมไม่ชัวร์หรอกว่าจะได้กางตรงนั้นหรือเปล่าคือถ้าคนเยอะนะผมจะไม่กางนะครับผมจะไปเลือกจุดที่คนน้อยๆอ่ะ แต่ขอเป็นริมแม่น้ำแล้วกัน ไอเนี้ย มันก็สี่โมงกว่าแล้วไงปกติถ้าเขามากางกันนะครับวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะ คนที่เขามากางกันเขาก็น่าจะมาตั้งแต่ช่วงไอ้ แปดเก้าโมงแล้วนะครับช่วงเช้าอ่ะเขาเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับรถก็เริ่มติดแล้วนะ พ้นตรงนี้ไปก็น่าจะโล่งแล้ว ตอนนี้ก็สี่โมงห้าสิบห้านาทีนะครับเราก็อยู่แถว เลียบคลองสิบสามนะครับ ระยะทางคงเหลือแปดสิบเจ็ดกิโล ตอนนี้ก็ ห้าโมงสิบหกนาทีนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นถนนรังสิตนครนายกนะครับ จากที่เราตัดออกมาจาก คลองสิบสาม เหลือระยะทางอีกหกสิบสามกิโลนะครับเราก็จะถึงจุดที่เราปักหมุดไว้ ต้องรอลุ้นนะครับว่าคืนนี้จะมีฝนหรือเปล่า คือผมไม่ได้เอาเต็นท์ ไอ้เต็นท์ดำกระโจมมานะผมเอาเป็นเต็นท์ในตัวอันเล็กของผมอะเพราะว่าผมมองว่ามันง่ายดีกับการแบบพกมากางเต็นท์แล้วก็เก็บ มันไม่ใหญ่น้ำหนักเบาด้วย แต่ฝนอะไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาหรอกมันกันฝนอยู่แล้วแหละ แต่มันถ้าฝนตกคือ มันไม่มีจุดให้หลบฝนดิมันต้องเข้าในเต็นท์อย่างเดียวมันไม่เหมือนในเต็นท์กระโจมอะครับเธอถ้าฝนตกอะผมยังสามารถนั่งหน้าเต็นท์ได้อยู่ ตอนนี้ก็ห้าโมงยี่สิบนาทีนะครับเราก็ เข้าสู่จังหวัดนครนายกแล้ว เหลือระยะทางอีกหกสิบกิโล ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายก รถมันโล่งอยู่นะ ปกติตอนที่เรามานั่งชิลหรือแคมปิ้งอ่ะ เรามาช่วงประมาณบ่ายสามเนาะบ่ายสองบ่ายสามครับรถก็เส้นเนี้ยรถค่อนข้างเยอะนะแต่วันนี้ อย่างโล่งเลย เออปกติมันไม่ค่อยเมื่อยตูดนะเวลาเราเดินทางอะ ต่ำกว่าสามร้อยโลอะแต่เนี้ยเราขับมาสั้นๆเอง อาจจะแบบเพลีย เพลียจากงานนี่แหละเพราะว่าอันนี้ผมก็เลิกงานมาเลยนะครับเลิกงานช่วง ออกงานมาประมาณบ่ายสามอะผมก็เตรียมของได้ออกจากบ้านก็ประมาณสี่โมงนิดๆวะอ่า อีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับเราก็จะเลี้ยวซ้าย เป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ คือถ้าตรงไปมันก็ จะ รถค่อนข้างเยอะ เลี้ยวซ้ายนะทุกคน เขื่อนขุนด่านปราการชล อันนี้ก็จะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับโอ้ดูดิ ไม่มีหมอกด้วย คือถ้าฝนตกนะครับอ่าไอ้ตรงเขาช่องลมอ่ะ หมอกสวยมากนะ ขับเข้ามาโซนนี้รู้สึกว่ามันเย็นขึ้นเลยเนาะ เนี่ยน่าจะน่าจะเพิ่งหยุดตกนะครับฝนอะ พอจากถนนเริ่มแบบเปียกๆอยู่นิดนึง อ๋อเออเลย อ๋อไอเย็นปะทะหน้า นี่เราก็เลี้ยวเข้าไอ้ตรงบ้านดงนะครับ อืม ก็เหลืออีก สามจุดสอง กิโล ก็น่าจะอยู่โซนๆนะ ก็ไปดูก่อนว่า จะมีที่กางเต็นท์กันหรือเปล่า ฝนน่าจะเพิ่งหยุดนะ ดูดิ ดีจังหวะเรามามันไม่ตกนะอย่างน้อยขอให้กางเต็นท์เสร็จก่อนแล้วกันค่อยตก ตรงนี้ น้ำตก น้ำตกตายาย นี่ไง ขับเข้าเลยนะ อุ้ย โอ้โหทาง อ๋อ
โอ้โหเหมือนรถเยอะเลยว่ะ
อืม คือมันจะมีแบบมาเล่นน้ำกับมากางเต็นท์อ่ะ ก็ต้องดูก่อนถ้าคนเยอะเกินไปหรือแบบเขาไม่
ดูดูดูก็ขับออกแค่นั้นแหละ อืมการโอ้ยมอไซค์รถหมดเลย
อันนี้ก็หกโมงสิบสามนาทีแล้วนะครับ คือเขาถมหินอะดีเลยนะ ถ้าไม่ถมหินอะลื่นเลยนะเนี่ย ถมหินน้ำทราย
ลานเดียวกัน
ก็คนละลานหรือเปล่าเนี่ย ในนี้มันตัดออกไปฝั่งนี้
โอ้อันนั้นอาจจะเป็นส่วนเล็กๆอะไรก็ได้ เออ หรือเปล่า ถ้าเนี่ยก็ยังพอไหวนะไม่แรง เราเอาเต็นท์มาซับมา
คนละที่กัน ยังไงข้างหน้า เพราะ มันมีอีกจุดหนึ่งอ่ะที่ที่แบบแบบเป็นใต้สะพานอะไรสักอย่างอ่ะอุ้ยเต็มขาเลย ที่แบบเป็นลานโล่งๆอ่ะตรงนั้นก็โอเคนะที่ที่กีดูไว้อ่ะเพราะกีไม่ได้ซีหรอกแต่ดูว่ามันห่างจากตรงนี้ไกลไหม
โอ้โห
นี่ยังไง
เออนี่ก็ลาน นี่ก็ลานกลางเต็นท์เนี่ยโล่งๆเนี่ย เนี่ย
ตรงนี้เขาเปิดหรือเปล่าเขาน่าจะไม่เปิดวะไม่มีคนกลางเลย
นี่ก็ลานเนี่ย
นี่ไงของเราปักอยู่นี่
เนี่ยลานตรงนี้ก็ไม่มีคนนะ
นี่อะไรที่เราปักเนี่ย
อ๋อ
ทิกเกอร์แคมป์
เออแล้วแต่จะเลือกอ่ะ
ของนั้นมันก็มันก็พื้นที่ใหญ่อะโอ้แต่ห้องน้ำอยู่ไกลอยู่นะเพราะฝั่งดงสนก็มี
มีห้องน้ำอยู่นี่
ไม่ใช่ดิไม่ใช่สนป่ะ ไงกลางเนี้ยลง ลงโล่งเงียบๆเลย
เออก็ใช่ไม่ต้องไปแม่น้ำก็ได้ ก็ไม่สว่างเท่าไหร่นะ ไปอ่ะ
นี่ไงก็ที่เปิดอันนี้อยู่ก็จะจะติด ไม่เก็บเชือกเส้นนี้ผมว่าไม่ค่อยเอาแต่เอาเชือกไว้เส้นหนึ่งนะจะเอาไว้มัดลง ถ้ามันตกเรื่อยๆมันก็นั่งไม่ได้ไง
อืม
งั้นไม่ดีต้องไปเช่าทับอ่ะ บรรยากาศหมูย่างนะครับ ที่ลานกลางเต็นท์ทิกเกอร์แคมป์ นี่ก็แปดโมงกว่าแล้วนะใช่ปะแปดโมงเท่าไหร่ละ บรรยากาศ
เก้าโมงแล้ว
นี่ต้นอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ก็สิบโมงห้าสิบสองนาทีแล้วนะครับ พอเราเก็บเต็นท์อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บฝนตกเลย นี่ไงมาละ
ถ่ายรูปให้หน่อยที่ถ่ายอ้วนแล้วอ้วนไปถ่ายเนี่ยแหละถ่ายกับรถถ่ายไปข้างหลังนะ
ป่ะ หรือว่าจะเข้าไปตัวเมืองนครนายกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย วนออกมาก่อนเออ เมื่อคืนคนก็ไม่ได้เยอะนะครับลานกลางเต็นท์อ่ะมัน ก็เหลือพอสมควร เดี๋ยวครับ <laughs> นี่น่าจะกลุ่มเขาทั้งหมด ข้างในน่าจะมีลานแหละเพราะว่าเราเห็นกลุ่มทัวริงขับออกมาอยู่
ร้านค้าใช่
โอ้เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็น
ร้านอาหารสดด้วยนะคุณจะบ้า แต่ก็คือ
ตรงนี้น่าจะปิดชั่วคราวหรือเปล่าเพราะว่าวิวตรงนี้ก็โอเคเลยนะอยู่กลางอันนี้เลยซ้ายขวามันเป็นเรียกอะไรนะแม่น้ำอ่ะเหมือนเป็นเกาะกลางอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เที่ยงสามนาทีนะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับ ดูข้างหน้าดิ มืดเลย ไม่แน่อาจจะตรงนั้นอาจจะฝนตกหรอก อืม ฝนเพิ่งหยุดตกไปอะ เฮ้ยมี มีงานเหรอ เอา มีงานอะ พวก ผ่านน่าจะเกี่ยวกับอันนี้หรือเปล่า
ถ่ายไหมถ้าลงถ่ายก็ถ่ายถ้าไม่ถ่ายก็ไปเลย
โอ้รถเยอะนะ ขออนุญาตแซงแล้วกัน ที่จอดมอเตอร์ไซค์ยังแทบจะไม่มีเลย โอเค อ่ะโอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราขับขึ้นไปข้างบนนะครับ เพื่อที่จะไปเขาช่องลม สรุปเราไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าตามคลิปเลยคนเยอะมาก พอเยอะเราก็ไม่ผมไม่ชอบอยู่แล้วคนมันเยอะผมก็เลยไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน ก็ อี พี นี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ